พ่อถนอมสวัสดี
ก็
FC ทุกท่านนะคะท่านผู้ชม ว่าจังใดก็พ่อแฟนคลับเขาก็ถามว่า เอ๊ะเลขหลวงตาได้อยู่บ่เจตังว่าสั่นแหม
ได้กับปากพอเลยงวดนี่พอออกไปเฮ็ดอยู่วัดเพิ่นก็ย่างมาหาพอเลย
ค่ะ
ว่า04กับ 03เน้น03
ค่ะ 04 03เน้น03
เน้น03 บาดนี้ก็เลยว่าซุ่มนั่งอยู่นำกันได้หลายว่าคือสิโตเก่าโตเก่าก็ออกได้ระวางสินะ
เลข อ๋อ
บ่แน่นอนเนาะครับเนาะ
บ่แน่นอน
ค่ะ ตัวเก่าก็มีสิทธิ์ออกเนาะพ่อเนาะ
มีสิทธิ์ออก03กับ 04
ค่ะพ่อ
เพิ่นให้สองตัวนี่บ่ครับ
เน้น ให้สองคู่
อืม
ให้สองคู่
อืม
เป็นยังไงเด็กพ่อปล่อยออกไป
เรียกพ่อปล่อยออกไปก็รู้สึกว่าดั
ครับ
งเติบอยู่
ค่ะ เมื่อนั้
FC ทักมาอยู่แม่นบ่ครับ
นพ่อปล่อยตัวใดไปค่ะ
อีซี่ทักมา ปล่อย
เว้าให้ FC ฟังใหม่เนี่ย
73 72
73 72เด้อพี่น้องนะคะแต่คลิปที่แล้วนะคะท่านผู้ชม
73 73 72
ค่ะ
ปล่อยไปแล้ว
ลักเจ็ดนี่มาแรงเนาะพ่อเนาะ
มาแห้งคือกันหลักเจ็ด
ค่ะ
เลขพ่อนี่งวดนี่ บ่รอดหรอกคือ ออกแท้ๆงวด
ค่ะ มั่นใจออกแท้ๆเนาะพ่อเนาะ
มันใจออกแท้ๆมันทะกันเลข พอมันทะกัน ก็บ่ถึงหักคืองวดก่อนๆหรอกมันหักทะกันไผโทรมากก็ว่าโอ้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ซื้อได้บ่น้อพอซื้อได้บ่น้อเขาก็ว่า
ค่ะ อืม ค่ะพ่อ
พอก็ว่า ราคามันได้73อันไม่ว่า72ยังบ่72ก็คือกัน
อ่านคือเก่าบ่
อันคือเก่า
โอ้เสกวงในนี่อ่านแล้วแมันบ่พ่อ
อันแล้ว
แม่นอยู่ เลขเจ็ดเลขเจ็ดนี่ดัง เลขสามก็ดังอีกเด้
เกตก็มาแห้งคือกัน
เลขศูนย์ก็ดังอีกแหม
ศูนย์นี่เขาเจ้ากะกันไว้ ตามที่จริงเพิ่น
ค่ะ
ถ้าแม่นวิ่งเพิ่นก็อยากให้วิ่ง3พี่ละ
แม่นบ่ค่ะ งวดนี้เนาะ
อุปสรรคล่ะ เพิ่นอยากให้วิ่ง3พี่ละ
สำหรับเลขวิ่งพ่อก็วิ่ง7นะครับเนาะ
งวดนี้
วิ่งเกต
วิ่ง7บนล่าง
บนล่าง
ครับ
ของพ่อถนอมนะคะ72 73วิ่งเจ็ดบนล่าง
บ่เปลี่ยนครับเลขพอบ่เปลี่ยน
ครับ มันคงเลยเนาะครับเนาะ
ถ้าเขา มันคงเลย
มั่นใจนะคะพ่อถนอมบ่เคยบ่หมั่นพี่น้องมั่นตลอด
บ่เปลี่ยน มันใจตลอดทั้งพอน่ะ
ค่ะ
ตามที่จริงแต่พอเฮ็ดเลขมาเนี่ยมันสิบ่เคยเป็นจังซี่
ค่ะ
ครับ
มันออกงวดสองงวดมันสิกลับเขาคือเก่า
อืมค่ะพ่อ
มีงวดนี่มันป๋าไป4งวด5งวด
อืมป้าดนแม่นบ่
ป๋าโดนงวดพ่อก็ยอมรับอยู่
อืม แต่ก็บ่เป็นหยังดอกพ่อ FC ก็ให้กำลังใจคือเก่าผู้ใดเข้ามากะ
ก็จังว่ากลางคืนพวก FC ก็โทรมาคือกันเมื่อคืนก็โทรมา
โทรมาถาม
ค่ะ
เลิกๆโทรมาถามมาย่ำ
บ่ครับมาหยับ ครับ
ค่ะ
เขาก็ ว่าบอกอยากรบกวนพอย่ำนอนปานไหนมันหัก
ค่ะ
โทรมาเว้าคำสองคำเขาเจ้าก็
อืมวางสาย
เศร้าแล้วนะเขาเจ้าก็เกรงใจอยู่
เขาก็เกรงใจอยู่เนาะ
พออยู่ใส่อยู่ในมุ้งพี่แล้วก็บอกข้าวเดียวกับ
<laughs>
ฮะ
นั่นเลยนะ
โอ้อยู่ในหม่งยังโทรหาว่าติ
โมเอาข้างไว้หมอนเลยโทรศัพท์น่ะ
กะ FC บางคนเขาเจ้าก็โทรเพราะว่าบางคนเขาซื้อเธอเขาถูกเขาเจ้าก็
ครับเขา
แบ่งปันอยู่สิเนาะพ่อเนาะ
เจ้าก็แว่งปั่นอยู่
ค่ะ
ใส่นิดๆน้อยๆไปอยู่ดอก
พ่อได้ค่าขนมขนมเนาะพ่อเนาะ
ค่าขนมค่านี่
ค่ะ
นิดๆน้อยๆเขาเจ้าก็ให้อยู่ดอกบ่แม่นบ่ให้
สองตัวไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ72 กับ 73วิ่ง7นะครับเนาะ
ไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยน <coughs> วิ่งเกต
ครับ
บัดนี้เอาเลข
ของ หลวงพ่อ04 03
ครับ ของน้องตา03กับ04สองชุดนะครับเนาะ
สองจุด
หลวงตาหลุดจักงวดแล้วฮะ เดี๋ยว
สอง
หลุดสองงวดเนาะ
รุดสองหมวด
หลุดสองงวดนะคะท่านผู้ชม
รุดสองหมวด
กะ พี่น้องคันผู้ใดยังตามอยู่กะมาฟังแล้วกะมาเบิ่งมาแคปหน้าจอเอาตัวเลขนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เพราะว่า หลวงตาเพิ่นกะปล่อยอยู่ถึงสิหลุดเพิ่นกะปล่อยให้พี่น้องอยู่
ปล่อยคือเก่าแม่นเพิ่นเขียนไปอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นก็ปล่อยคือเก่า
แม่นบ่พอ
เพิ่นก็สิ
อ๋อเพิ่นสิย้ายแม่นบ่
เพิ่นสิย้ายไปพุ่นย้ายไปอยู่บ้านแกง พระเจ้ามามุ่นน่ะนะ
เพิ่นอยู่บ้านแกงบ่ปกติ
เพิ่นอยู่บ้านแกงอยู่นู่นน้ำเกี้ยงเพิ่นอยู่
โอ้นอนน้ำเกียงเฮานี่
อยู่นู่นน้ำเกี้ยงเฮาตั้งแต่กี้เพิ่นก็บ่ได้อุปสาเนาะของก็มาได้อยู่บ้านนี่ล่ะ
ค่ะพ่อ ค่ะ โอ้ค่ะ
ก็พากันเฮ็ดก็นั่นเอาเงินให้เพิ่นแล่นเพิ่นก็ได้ผู้ดีด้วงเพิ่นอยู่
โอ ค่ะ ดวงเพิ่นดีเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านเลี้ยงแค่บ้านนี่ล่ะซอยกัน
ค่ะ
ให้
บ้านเฮาสามัคคีดีได้ล่ะลงไปวัดไปว่าก็ได้
สามัคคีเนาะเอาให้เพิ่น 10,000เพิ่นก็ใส่ซองใส่หยังนำอะนะ
ค่ะพ่อ
เพิ่นก็ ทับอันนั้นไปนำเพิ่นก็ได้อยู่ก็ดีอยู่บุญเพิ่นก็บ่ลืมดอกเพิ่นไปเพิ่นก็ไปไปมาๆนะ
ไปก็มาคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ยามไปบวชจังซี่ครับอันนั้นก็สิมอยู่นี่ก็มีเพิ่นก็มาบวชพี่ก็ได้น่ะนะเพิ่นก็สิมาแต่โตเพิ่น
ค่ะ ซ้ำบ้านเดียวกันให้บ้าน
ซ้ำบ้านเดียวกันเพิ่นก็ดีอยู่เด้ก็คิดฮอดเพิ่นอยู่เด้
เนาะ เพิ่นสิไปหลังกฐินบ่พ่อ
นี่ละเพิ่นสิไปหลังกฐินนี่ละไปวันที่20เท่าไหร่24หรือไม่26เดือน
ค่ะ เอามื้อนี้25ได้นี่
เดือนสิออกมานี่แหม
อ๋อเดือนพฤศจิกา
เดือนสิออกมา
โอ้พี่น้องหลวงตาเพิ่นก็สิได้
เพิ่นก็สิเขียนไปเขียนก็ซ้ำอยู่บ้านเดียวกันก็คือเก่ามันใกล้กันครับมันคนละขามหนองนึงเนาะ
ย้ายไปอยู่อีก บ้านหนึ่งมันสิได้เลขนำเพิ่นคือเก่าบ่คะนี่
ได้คือเก่าหมายเลขโทรอยู่นำพอนี่ก็ติดตามไปเรื่อย
<laughs> โอ
ก็เพิ่นไปไปไปมาๆดอก
้ บ่มีปัญหาเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นบ่มีปัญหา
ค่ะ
โทรมาเลยถ้าเสียวเลขหลวงตานั่นพอปล่อยไปทุกงวดคือกัน
อืม
ปล่อยให้ทุกงวด
ค่ะ
งวดนี้ก็เน้นเพิ่นให้เน้น
ค่ะ
03อย่าลืม เน้นเลย
03 04บ่
0 04
วิ่ง3บ่พ่อ
วิ่ง3
วิ่ง3นะคะเลขหลวงตาวิ่ง 3
วิ่ง 3
เน้นให้กับพ่อ03บ่ครับ
นะคะ
03 เน้น03
ครับ ครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องที่ถามหาตัวเลขของหลวงตา
มาเลย
ก็ได้เลยเด้อครับเด้อพ่อถนอมเพิ่นได้จากหลวงตาได้จากปากได้บ่พ่อ
ได้จากปากเลยจากเพิ่นบอกเองเลยพอไปนั่งเหลาอย่างซอยเขาเจ้า
เพิ่นบอกเองเลยเนาะครับเนาะ ของหลวงตานะครับเป็น03กับ04เด้อครับเด้อประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับสำหรับคุณพ่อถนอมไม่เปลี่ยนแปลงยังตัวเดิมนะครับ
ไม่เปลี่ยนตัวเดิม
72 73วิ่ง7บนล่างนะครับเน้นๆไว้เด้อครับเด้อเลข7ผู้ใดมีตัวเด็ดตัวดีก็มาจับใส่7ของพ่อถนอมเด้อครับเด้อ
ถ้าผู้ใดสิวิ่ง
ไว้เด้อครับเด้อสำหรับเลขวิ่งของหลวงตาพ่อถนอมมาให้วิ่ง3นะครับ
มันล่งโตเลยนะ
ค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นตัวเลขเด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะ ของคุณพ่อถนอม73 72 73นะคะ วิ่ง7นะคะท่านผู้ชมส่วนของหลวงตา03และ04นะคะ ของหลวงตาวิ่ง3เนาะ
วิ่ง3
ค่ะ ผู้ใดที่เขามากกะ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ มันใจคือเก่าบ่พ่องวดนี้พ่อ
มั่นใจคือเก่า บ่ว่าแต่มั่นใจมื้อนี้ก็ไปเบิ่งไก่นำเขาเจ้าเขาเจ้าก็ถามแซวเลย
บ่
ครับ
เขาเบิ่งอัน ผมเกตังตลอดเนาะ
โอ้ตี FC หนูตีนี่
แบบซี่
<laughs> กดไลค์ให้หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
ถามตลอดเลย เข้าไปนี่ถามมานี่ก่อนบ่ถามเรื่องไก่เลขมาก่อนเลย
เลขตัวใดล่ะพ่อบ่
พูนเลขถามพ่อพูนผู้ปล่อยเลขมาแล้วตัวใดงวดนี่เหรอห้วยบ่เบิ่งไว้ในคลิปเบิ่งอยู่อยาก
<laughs> อยากถาม
ได้ปากพ่อนี่นะออกจากปากพ่อนะ
ครับ อ๋ออยากจะว่างจากหูโดยตรงเลย
ฟังจากหูจากตรง
ครับ
ทั้งเบิ่งทั้งถามเนาะ
ทั้งเบิ่งทั้งถาม
<laughs> ค่ะ
ถามทุกเสี่ยวถ้าไปไกล
อีพ่อฝันบ่
งวดนี้บ่ฝัน
บ่ทันได้ฝันบ่
บ่ท่านละ
ค่ะ
ฝันเลยอาจมันจะพูดไปมอ
โอ้ว่า ค่ะว่าสิถามอย่างหนึ่งคุณยายเราเคยฝันแม่นว่าสิถามพ่อเพิ่นฝันดีอยู่บ่เล่าให้ฟังแหน่
ฝันดีสิมาท่านอยู่ดอกยายสิมา
ยายแหม
เพิ่นไปใส่ครับ
ท่านอยู่ ไปกรุงเทพ
เอาเราบ่อยู่ติ
อ๋อ
บ่
โอ้ยเจ้าพ่อบ่เห็นเราเนาะ
เห็นหลานกับบ่เห็นเห็นบ่มีทีดีนั่น
โอ
ล้านสองแล้วเนาะประมาณ
มีผู้เดียว้ลูกชายนั่น
บ่
ครับ
อีน้อยๆเนี่ย
เพราะว่าได้ยินข่าวว่าคุณยายเพิ่นฝันดีแต่เพิ่นก็บ่อยากออกสื่อแต่ว่าจังเลยอยากถามพ่อน้อมนี่แหละว่าเพิ่นฝัน
ก็ ถ้าเท่าขึ้นมากับพ่อนี่ล่ะสิปล่อยลงใส่น้ำกัน
บ่
ครับ
มันก็แม่นคือกัน
แต่ว่าเพิ่นฝันอยู่บ่แม่
ฝันแม่นอยู่เด้ยาย ฝันแม่นงวดบางหันก็บ่ซื้อ
เนาะ สารฝันมัน2-3งวดติดแล้ว
2-3 งวดติดแล้ว
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอาลงคลิปจักเทื่อนะคะท่านผู้ชม
ก็รอติดตามนะครับเนาะว่ายายกลับมาจากกรุงเทพ
รอ
ว่าพาร้านไปเที่ยวบ่ครับ
ยาย พาหลานไปเที่ยว
พ่อเดี๋ยวจังไดคันยายกลับมาถ้าเพิ่นมีความฝันก็เอาเล่าสู่ FC ฟังหน่อยเด้อพ่อเด้อ
ก็สิ เราเพิ่นสิบอกนี่หรอกผู้เจ้าของเพิ่นน่ะ
ค่ะ ผู้เจ้าของเพิ่นอายกล้องนะคะพี่น้องเพิ่นอายกล้องเพิ่นบ่อยากออกกล้อง
เขาก็แม่นคือกัน <laughs> แต่พออันบ่เป็นหยังแล้วพอ
ครับ
มันอันนั้นล่ะเนาะ
ค่ะ
มันก็เคยเว้าเคยปล่อยไปแล้ว
ค่ะ เอาจะ
เพื่อยายมาบ่ทันก็เอาจำไว้ด้วยครับเด้อของพ่อถนอมบ่ได้เปลี่ยนแปลง 72กับ 73นะครับ
จำไว้ บ่เปลี่ยนแปลง
ให้ไปกลับบนล่างพร้อมเนาะครับเนาะ
บนล่างพร้อม
ครับให้บนล่างเนาะครับเนาะ ให้
ให้นักบนให้นักบน
อ๋อให้นักบนไว้
นักบนเลย
ล่างเนี่ยกันไว้เนาะครับเนาะบ่ให้เพื่อบ่ให้เสียเที่ยว
ครับ ต้องกันไว้มันจังบ่เสียเสี่ยว
ครับ
จะหานมาออกล่างให้มันได้ทื่นขึ้นได้ไหม
ครับ
เน้นบนบ่คะพ่อ
เน้นบน
อืม
เรียกกัน อาจารย์อยู่วัดนี่เพิ่นก็ให้เน้นบนพุ่นนี้นี่
อ๋อ03กับ
อ๋อ
03 04 นี่เพิ่นให้
04ของหลวงตาเนาะครับเนาะ
เน้นบนแต่
เน้นบน
ให้เน้นบนแต่ว่าให้
ว่า
กันล่างไว้นำเนาะครับเนาะ
กันล่างไปนั่น
กันล่างนิดนึงเนาะค่ะเนาะ
ของหลวงตาก็ให้ไปกลับเพื่อกันอยู่บ่พ่อ
นิดนึง ให้ไปกล
ครับ
ับคือกัน
0330 0440 เนาะครับเนาะ
เพิ่นก็มั่นใจเพิ่นคือกันเพิ่นมั่นใจเพิ่นคือกัน
ค่ะ
ครับ
ของหลวงตาก็ ถ้าเมื่อไรอ่ะนะก็ย่างมานี่ละ
ครับ
ยังมาเล่นนี่แล้ววะติ
ย่างเขา มานี่
ครับ
ค่ะ
มากระซิบบ่ครับ
คุยเรื่องเลขมากระซิบเขาก็
ได้
<laughs> รวมเลขเด็ดเลขดัง
ศู นย์ร่วมเสีย เป็นกับแรงใจ
ครับ
ค่ะ อ้าว
ดีนี่ล่ะ
ครับครับอ่ะขอตัวเลขของพ่อถนอมของ
เอาคุณพ่อ
ครับ
หลวงตาเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะครับเนาะ
ครับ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 
ไปเด้อพ่อถนอมเด้อ
คุณพ่อขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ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 
สวัสดีครับ